นายกแก้วพานโรงโตยามแหม่ม จัดได้เผื่อนดีเพ่วะที่ กูภารโรงภารโรงอย่างดีว่ากู กูอยู่นอกรั้ว เจียดว่ากูไม่แกเดี๋ยวครับ หิวกันเหลา พวงมาไล่กว่ายิ่งใช่ ตกตีมึงแสดงว่ามึงได้เป็นพระราชา ให้มานพเป็นพระราชาเออได้แต่งงานกับกว่ายิ่งให้มานพเป็นพระราชากูนายกแก้วพานโรงโตยามแหม่ม จัดได้เผื่อนดีเพ่วะที่ กูภารโรงภารโรงอย่างดีว่ากู กูอยู่นอกรั้ว ยามกู มึงภารโรงอย่างดีดีเปลืองอำนาจใหญ่อยู่แต่มึง อำนาจใหญ่อยู่แต่กูเปลือครูใหญ่หน่วยใหญ่แต่เปื่อนในโรงเรียน ครูใหญ่ก็จริงเลยกันมึงไม่แต่งใจให้ก็ยืนเหลืออยู่อันแรก มันมีสิทธิ์ได้ก้าวโรงเรียนไหม
โยเตะตายโอ้กันเป็น อันนี้พอพอรับเตอร์ไว้ในวัดอันแต่กูไม่เล่าเรื่องอันนี้ฟังดูที่จะรับ แต่การอยู่ในวัดนี้ต้องทำไรเพื่อวัดลูกนะครับ และรู้มั้งไหมว่าไรแต่ทำเพื่อวัดรับแม่กับ
เดี๋ยวให้หนังเดียวนะ
เราทำเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมก็ถือว่าทำให้กับวัดในเมื่อเราอยู่ในวัดครับคนตกทุกข์ได้ยากช่วยเหลือครับ นะครับเราทำเพื่อทำ อย่าให้ไอ้เพื่อนเป็นทุกข์ ทำเพื่อไอ้โตอย่าให้เพื่อนได้ทุกข์หมอสันตายออกก็อย่าทุกข์คนได้งับ ถ้าได้ทุกข์ไปหมอสันตายออก มันโยยากโลกเราเอ่อ นายโยตองนายที่แก่นายโตกับโลกมนุษย์เราอยู่ลำบากนั่นเลยถ้าอยู่ให้เป็นสุขอยู่ยากอยู่หายตกอยู่ให้พ้นวันนั้นไปสักวันนี้ <laughs> นำไม่เป็นทุกข์ก็เย็บก็ตอนนี้ ทีนี้การมาโยต้องรับเด็กไว้เลี้ยงสักคน เด็กไรครับ เจอเพื่อนนั่นยัน เจอนุเดือนดวงเดือนนั่นเลย ยังสดไหมยัน อายุตาได้ได้อะ สามสิบได้ไหมไม่ถึงสามสิบปีที โจดวงเดือนนั่นเลยยิ่งกันใจยิ่งไม่ถึงสามสิบปีทีไม่ถึงที่ ครับวันนี้แต่อาจารย์ไม่ต้องให้บุญ คือไอ้นี่นะผมนะ ผมเองนะผม ไม่ได้เมียที่ได้แล้วแล้วแต่ว่าเมียตายเนี่ยถึงบนนี้ได้เมียแล้วถึงอาจารย์ให้ผมนะอยู่ที่เด็ดน้อง ถ้าว่าเตอเหี่ยวก็ได้ครับนะไม่ทำที่ปีที่ไม่ที่ค่ะไอ้แกว่าโตสู้ไม่นะไอ้นี่ไอ้เป็นหน้าที่กูกูดูแลเองไปป้ามาเล่นที่กับท่านอาจารย์เออรอเดี๋ยวลูก ว่าใจว่าป้าได้มาพบกับ นะโกวันนี้ เดือนจะเดือนยามเจ้าเดือนจากมาเหมือนดังราคาต้องรางราจากไกล เดือนชาตากางามเจ้าได้กาจากคำเจ้าไว้ไม่ไงเจ้าไปดอกเดือน วันนี้พี่มาในวัดว่าโอ้แม่กันดาแม่คนเชื่อเดือนพี่รักแก้มขาวและผมยาวเปียไหลพี่จะพาเธอไป เป็นแม่สีเรือน หากได้แม่เดือนงามปิดก็ต้องประหารชีวิตเพราะคนชื่อเดือน หากได้หนูเดือนแก่บางก็ส่งไปที่บางควางต้องไม่ได้อยู่เรือนหากได้แก้มขาวผมยาวเปียไหลหากได้แก้มขาวแม่ผมยาวเปียไหลก็ถือว่าคนจันไรที่ข่มขืนคนชื่อเดือน หากเก้าว้าวง หากเก้าว้าววะ ไม่กันแล้ว นี่อาจารย์นี่ เหล่านี้แหละ เห็นว่าไม่ได้ทำที่ปีที่และนี่ว่าเด็กเจ็ดเดือนเลยอ๋อ ตึงที่นี่เราพลัดกันเลี้ยงคนกี่วันนะ แล้วตึงที่นี่เพื่อเรา เธออยากรู้ว่ามึงแต่ชวน วันนั้นนะสิท่าน พอก็หมูเตือนน้องหุ่นเดียวพอรู้ว่าแม่หมูไก่จะก้าหุ่นแล้ว แล้วตึงนี้โลกไก่นี่กับท่านอาจารย์โอ้พระดูพระดู แหมลงมุมแล้วสิ อดีตโลกไก่นี่กับท่านอาจารย์กับ โลกเจ้าใจเตปะก้อนก็ป้ามาควักไว้งอ ถึงเจ้าใจจีปะจอนไปได้กับโหลเจ้าใจจีปะจอนนะ เตปะก้อน แล้วเจ้าใจเตปะก้อนไปไหนกับท่านอาจารย์ เขากลับไปเมืองลูก จะลบลมด้วยพระเจ้ายาก็คือพุทธบาพุทธบานี่เป็นสานุศิษย์แห่งแก่นี้โอ้ ทีนี้ก็กลับไปเมืองเลยกับท่านอาจารย์อ๋อรู้ไว้เลยนั่นเลยอ๋อ แล้วตึง ให้ผมเลี้ยงเออนั่นเลยถ้าท่านอาจารย์เดินเช็คกันหน่อยกัน ทำเสียเสร็จรบกันเสียก่อนอย่าเตี้ยงกันทีหลังๆข้าได้เนี่ยมาเติดจะเลี้ยงพอก็เคลียร์ให้ขับขับมาหน่อยมา จับนี่ไง นอนหลับจะนะแม่มาต่อคำแม่ กี่แล้ว เออให้แกอมนะกับป้อมมือรอยนอกไม้เพิ่งนึกได้เดียว มารุยมา พอรุ่งโอมนะรุย เออ เออโอ้ยดูแลอย่างนู้นกองก็โอ้ ห้ามไม่โตนะลูกคนอย่างเบี้ยเลยโอ้ มาหน่อยมาจ้ะ ให้โตอมนะจ๊ะ ผมเก็บเอวบ่ยกขึ้นตึงหลันดันตี ไม่วาสนาแต่พูดนั้นนันดีอุ้มหลานเจ้าเมืองแต่อาจารย์นายคนเราไม่มีวาสนาอุ้มหลานราชานี่มันน่าน้อยใจ นายโตทัศนานาดีโอนาดีสุดแสนบายใจ นายกุมหลานพระราชา นายกุมหลานพระราชาก็ควันตามาถึงใจถึงใจ นายกุมหลานพระราชามินติดข้าไม่รู้อะไร นายโตจึงคมเล่ที่รู้ว่ากี้ติดมาทันใด นายโตจะทำไงดีเออนายโตจะทำไงดีเจ็ดกับฤาษีและแหลนลงต่างดอยอ้าว จัดมันเว้น